สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights RE BIRTH ทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาตอบคำถามจากทางบ้านกันอีกแล้วนะครับผมคือเนื่องจากว่ามีคนถามหลังไมค์มาว่า ID ของผมเนี่ยเป็นสายฟรีจริงๆไหมและที่สำคัญคือทำไมแต่ละตัวมันถึงเป็น C6 แต่ละตัวมันถึงมีของแบบนี้เรามีวิธีการแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าหา C ยังไงบริหารทรัพยากรยังไงบ้างวันนี้จะมาตอบทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับใครที่ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะฮะแล้วก็นี่เลยครับเพจหมดแจหมดนะครับ Pay to Win Top Up ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับอย่าลืมกรอกตัวของโค้ดนะครับ 1K ด้วยนั่นเองนะครับเขาจะได้จ้างผมต่อนะมาเริ่มกัน อธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับผมว่า ID ผมอ่ะเป็นสายฟรี 100% จริงๆหลายคนแบบเห็นซีแบบไม่น่าใช่ <laughs> เกมไม่น่าใช่สายฟรีอันนี้เราถ้ามีตรงนี้อยู่คือเรายังเป็นสายฟรีอยู่นะแต่ผมอยากให้เพื่อนๆสนับสนุนกับเกมด้วยนะครับผมไม่ต้องแบบอะไรมากมายกับสายฟรีนะเพียงแค่เล่นเป็นตัวอย่างแล้วก็เล่นเป็นแบบchallenge ตัวเองเฉยๆนะครับผม ทีนี้หลายคนก็สงสัยมาว่าเอ้ยเราไอ้พวกเอสปาดาที่มัน C6 หรือแบบไอ้พวกเซอินที่มันเป็น C6 อ่ะพี่ได้มายังไงพี่เปิดหรอพี่แบบเอาเพชรมาเปิด scroll หรออะไรเงี้ยครับผมคนถามมาเยอะมากนะครับ <coughs> มา เอาจริงเลยนะตัวละครผมทั้งหมดเลยอ่ะที่แบบเพื่อนๆเห็นกันอยู่ตอนนี้ครับที่มันมี C สูงจริงก็จะเป็นราเชลอ่ะเพื่อนๆเพราะว่าที่ราเชลเนี่ยผม มันจะเกมมันจะมีตัวของการแจกตัวของ Seven Knights อ่ะมานะครับซึ่งถ้าใครที่ทันกิจกรรมนั้นอ่ะคุณจะมี C6 แน่ๆ1ตัวไม่ว่าคุณจะเป็นเอาตัวของรูดี้หรือคุณจะเอาราเชลหรือคุณจะเอาวาเนซ่าอะไรพวกเนี้ยคุณจะ C6 แน่ๆ1ตัวหรือบางคนก็อาจจะกระจายเป็น C2 ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่แต่ส่วนตัวผมอ่ะเล่นค่อนข้างชอบราเชลมากก็เลยยัดน้องเป็น C6 ไปเลยนะฮะก็ถ้าเป็นตัวของ C ที่สูงจริงๆอ่ะก็จะมีเพียงแค่ราเชลที่ C6 เท่านั้นอันนี้ได้จากการที่เกมแจกนะครับต่อไป อย่างแคโอเนี่ยที่เป็น C2 เพราะว่าเราอ่ะเหมือนคล้ายๆกับว่า พยายามเปิดหาในช่วงที่เราเล่นแรกๆนะครับผมเพราะว่ามันตอนนั้นมันมีตู้ rate อยู่แล้วเราก็ดวงแอบดีประมาณนึงด้วยมันก็เลยทำให้สามารถได้แทโอเนี่ยได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับที่เป็น C2 อย่างไลอันเนี่ยคือถ้าใครที่เล่นมาเนี่ยมันก็เกมอาจจะแจกไลอันอยู่ประมาณ C1 เนาะแล้วก็เราจะสามารถได้จากตัวจากไลอันเนี่ยจากตัวนี้ ร้านค้าแลกเปลี่ยนครับผม แล้วก็จะเป็น arena นะครับตรงนี้มันจะมีการแจกและไม่ใช่แจกไลอันสิเขาใช้ว่าใช้ตัวของเหรียญตรงนี้ครับมาซื้อได้นะครับผมเอามาซื้อได้ซึ่งในช่วงแรกๆเกมมันแจกตัวของแบบเหรียญพวกนี้เยอะอยู่นะครับผมที่เราเล่นกิจกรรมกันนู่นนั่นนี่ครับได้เหรียญมาผมก็เอามาซื้อไลอันเพื่อจะเอาเป็น C2 แค่นั้นแหละนะครับวิธีการได้รับตัวละครนะครับก็จะประมาณนี้เนาะต่อไปพยัคฆ์เมคาเนี่ยผมเปิดการ์ดได้เมลคีผมผสมได้บิกิตผมเลือกหมากรุกเซนาครับ หมากรุกเซนาอย่างพวกเดลโรนนะครับเดลโรนเนี่ยผมผสมได้นะครับอย่างค่ายเดี๋ยวผมเปิดนะครับยอนฮีผมฟาร์มได้นะครับผมฟาร์มได้ออนิซ่าได้จากตั๋วของกิลนะครับ <coughs> ตั๋วของกิลคือตรงนี้นะครับ ตัวของกิลคือตรงนี้ครับเพื่อนๆทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงคอนเทนต์ละกันว่าเอ้ยทำไม ID ของวันเนี่ยถึงมีการอัพ C บางตัวเนี่ยไปถึงขั้น C6 แล้วนะครับอย่างพวกเอสปาดาปาสคาวอย่างเงี้ยบางคนยังไม่ถึงเลยมันมี trick อะไรที่ทำให้ผมสามารถที่จะอัพ C พวกนี้ไปได้ไกลขนาดนั้นด้วยตอนนี้ถ้า C หลักๆเลยอ่ะก็จะมีพวก C in เอสปาดาปาสคาวแล้วก็ DC แล้วก็ลูลี่ที่ยังเป็นพื้นฐานที่เป็น C2 กับ C6 ที่เหลือนะครับที่เหลือก็โดดๆเลยทุกคนว่างเปล่ามากนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะไอตัวของพื้นม่วงเนี่ยผมไม่ขอนับแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าใครที่ฟ้ามากพอหรือเปิดมากพอเนี่ยคุณก็จะได้พื้นม่วงมาใกล้ๆกับผมแล้วนั่นเองนะครับอันนี้ผมแซบไปหลายตัวแล้วนะจริงนะครับ สิ่งแรกก่อนเลยนะครับผมที่อยากให้เพื่อนๆโฟกัสกันก็คือตัวของร้านค้าครับเพื่อนๆร้านค้าเนี่ยเรามาตัวของแบบ ทองตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีตั๋วให้เราซื้อเนี่ยอันนี้ใน1วันเนี่ยมันจะได้ประมาณแค่2ตั๋วเองนะครับผมซึ่งเราต้องซื้ออันนี้ทุกครั้งนะตอนแรกผมไม่ซื้อเพราะผมรู้สึกว่ามันเปลืองเงินมากเงินมันหายากนะแต่ทีนี้พอเรารู้สึกว่าเงินเราเริ่มพอแล้วอ่ะเงินเราเริ่มพอมีเราจัดสรรได้แล้วผมก็เริ่มมาซื้อตั๋วตรงนี้ตั๋วตัวนี้ผมจะซื้อทุกวันนะครับไม่ขาดนะฮะ ตั๋วสำคัญมากนะครับต่อไปนะครับตัวของ Arena นะครับอ่ะตัวของ Arena เนี่ยผมจะโฟกัสแค่ตัวของหินอัพ skill แล้วก็แหวนแค่นั้นเลยนะครับผมอ่ะแต่ไอ้3แถวล่างเนี่ยผมจะโฟกัสแค่นี้นะครับใน1เดือนนะ ที่เหลือผมไม่โฟกัสเลยครับผมถ้าแต้มเหลือถ้าแต้ม point เหลือผมก็จะเอามาแลกกุญแจหรือไม่ก็จะเอามาซื้อตั๋วนี้อันนี้ตัวปรารถนาไอ้พวกเนี้ยตัวสัตว์เลี้ยงปรารถนามันเพิ่งเพิ่มเข้ามาเนาะอันนี้ผมยังอยู่ในช่วงการแบบคัดกรองว่าเราจะซื้อดีไหมอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่ง3อันนี้ผมจะซื้อแน่ๆ 100% นะครับ ต่อไปนะครับผมก็เพิ่งมีการเพิ่มตัวของตาเหรียญตามาใหม่เนาะเหรียญตานี้มาใหม่ซึ่งไอเหรียญตาตรงนี้ครับผมคิดว่าผมน่าจะเอาเป็นตัวของแหวนเนี่ยแหละ <coughs> จะเอาแหวนโดยตรงเลยเพราะว่าเกมนี้ถ้าเราพูดกันตามเนื้อผ้าเราจะเก่งไม่เก่งอ่ะมันขึ้นอยู่กับแหวนโดยภาพรวมเลยนะครับผมอ่ะก็จะเป็นแหวนกับไลอันที่ผมมองว่าที่ผมจะซื้อที่เหลือผมไม่ค่อยให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับเป็นแหวนกับไลอันนะประมาณนี้แต่น่าจะเอาโฟกัสที่ไลอันของสัก C6 ก่อนเพราะว่าไลอันเนี่ยเราใช้เยอะในคอนเทนต์กิลอะไรพวกนี้ในอนาคตมันก็ได้ใช้ด้วยผมรู้สึกว่าผมจะเอาไลอันก่อนแล้วค่อยเป็นโฟกัสแหวนนะครับหรือถ้าไลอัน C2 พอแล้วผมก็อาจจะเป็นโฟกัสแค่แหวนอย่างเดียวเลยก็ได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะต่อไปครับผมเกี่ยวกับเรื่องของสงครามเบสเซตกันนะครับ สงครามเบสเซตนะครับผมจะซื้อแค่ตัวของหิน5ดาวเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นสายฟรีจริงๆอ่ะมันจะไม่สามารถซื้ออะไรที่มากกว่านี้ได้ประมาณหนึ่งเพราะว่าถ้าเป็นสายฟรีแต้มเพื่อนๆหลายคนการที่ไป 6,000 มันเหนื่อยมากอ่ะเพื่อนๆเราจะอยู่ที่ประมาณ 3,500 อย่างตอนนี้ตัวของสงครามเบสเซตของผมนะอันนี้เป็นอยู่ในช่วงการทดลองนะครับปกติวันจะจบสงครามเบสเซตเนี่ยอยู่ที่ ดาบแดงอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติแต่รอบนี้ไม่ได้สามารถจบได้เพราะว่าช่วงเฟส 1-4 รอบเนี่ยเราอยู่ในช่วงการทดลองทีมอยากให้หาทีมที่แบบมันสามารถขึ้นไปแต้ม 6,000 ได้นะครับผมก็อยู่ในช่วงการทดลองเราเพิ่งได้วิลเลจมาดีๆว่าจะทำยังไงต่อกับตัวของการเล่นสงคราม เขาเรียกว่าในสงครามเบสเซตอะไรประมาณนี้นะครับผมปกติผมจะจบตรงนี้ได้ตลอดนะครับผม หายากได้ตลอดนั่นเองนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะ อันนี้ผมพูดถึงเรื่องของร้านค้านะครับผมไอ้พวกร้านค้าตรงนี้ครับมันมีความสำคัญในการที่เราจะเปิดหาตัวละครแล้วก็อัพ C เนาะผมอาจจะลง detail เรื่องการหาซื้อของหน่อยนิดนึงเพราะว่าบางคนเนี่ยแบบอยากจะอัพ C มากจนแบบไปอัพตัวไปซื้อตั๋วพวกเนี้ยซึ่งมันไม่คุ้มกันเลยเรามาซื้อตัวแบบอะไรที่มันคุ้มๆดีกว่านั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการซื้อของเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผม ถ้าเป็นตัวของเกียรติยศเนี่ยอันนี้ผมซื้อแค่กุญแจนะแต่ที่เหลือผมก็ขึ้นอยู่กับผมขาดอะไร สมมติว่าผมขาดตัวของ อัศวิน3ดาวผมก็ซื้ออัศวิน3ดาวแบบนี้เป็นต้นครับแต่ปกติมันจะซื้อครบอยู่แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะซื้อได้ครบเกือบทุกรอบอยู่แล้วนะครับใน1อาทิตย์นะฮะประมาณนั้นแล้วกันเนาะ ต่อไปครับคอนเทนต์กิลคอนเทนต์กิลอ่ะมันจะมี3หัวข้อใหญ่ๆก็คือจะเป็นเหรียญกิลตากิลแล้วก็กลุ่มดาวกิลนั่นเองครับอย่างตัวของแต้มกิลเนี่ยผมจะซื้อแค่ตัวของกุญแจเท่านั้นแล้วก็จะเป็นซื้อตัวของแบบไข่สัตว์เลี้ยงซึ่งไอ้ไข่สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะออกแบบพวกตัวของสัตว์เลี้ยงระดับสูงด้วยเราก็เลยสามารถที่จะได้จากตัวสัตว์เลี้ยงแบบพวกตัวของรูดี้ได้จากตัวของสัตว์เลี้ยงพวกนี้ด้วยนะครับก็มีโอกาสถึงแม้โอกาสมันจะน้อยก็เถอะนะครับแต่ว่าอย่าให้ซื้อไว้นะส่วนมากกิวอ่ะผมจะซื้อแค่2อันนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผมก็คือตัวของตากิวตากิวเนี่ยเป็น choice ที่2ตากิวเนี่ยผมจะซื้อแค่ตัวของแบบใบเรียก Seven Knights เท่านั้นทำไมผมถึง ซื้อตัวของ Seven Knights เท่านั้นตอนเนี้ยสิ่งที่ผมต้องการที่สุดนะครับไม่ใช่ตัวของราเชลนะตอนนี้ผมต้องการวานิซ่า C2 วานิซ่า C2 แล้วก็ไอรีน C2 เดโรน C2 คิส C2 เนี่ยเพราะว่าผมจะเอามาเล่นกับทีมที่ผมเล่นทีมเดทอย่างเงี้ยหรือเป็นทีมโถมเงี้ยผมต้องการ C2 เยอะดังนั้นอ่ะไอตัวของใบเรียกอัศวินอ่ะผมก็จะเลยโฟกัสที่ตัวของแบบใบเรียกอัศวินอย่างเดียวเลยถ้าเป็นตัวของตากิวนะนี่ตากิวเนี่ยผมเพิ่งได้เปิดแค่รอบ2รอบเองมั้งถ้าจำไม่ผิดประมาณรอบเดียวนะครับผมซื้อไอตัวของนี้ไปนะครับได้วานิซ่ามาก็เอามาอัพ C เนาะต่อไปครับผมก็คือตัวของตากลุ่มดาวตากลุ่มดาวจะได้จากบอสจุติอะไรพวกนี้นะครับซึ่งผมเพิ่งเปิดไปได้แค่รอบเดียวนะครับผมเพิ่งได้คายมา ผมเปิดไปแล้วผมเพิ่งได้คายมานะครับผมเอาคายมาอัพเป็น C1 นั่นแหละนะครับผมเหตุผลก็มีแค่นี้เลยนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อตั๋วทั้งหมดเลยนะครับของ ID1 นะ ต่อไปนะครับในเฟสของสงครามกิลตรงนี้ ในเฟสสงครามกิลนะครับปัจจุบันเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าผมจะซื้ออะไรแต่ก่อนนะผมจะซื้อตัวของหิน สี่ดาวนะครับแต่ว่าตอนนี้มันพอแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากจะดองแต้มไว้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตาสีแดงตาสีแดงเนี่ยผมยังไม่ได้ไปวอกแวกกับการซื้ออะไรเลยผมคิดว่าตาสีแดงผมจะเอาตัวของอดีต Seven Knights เท่านั้นเพราะผมรู้สึกว่าผมอยากได้พายผมอยากได้ตัวของโรซี่มากอยากได้พวกพาย C2 โรซี่ C2 ตัวของแบบจูลี่ C2 อะไรเราอยากได้ประมาณนั้นนะครับก็เลยโฟกัสที่ตรงนี้เป็นหลักนั่นเองนะครับทีนี้อันนี้คือวิธีการซื้อหรือการหาตัวละครทั้งหมดของวันนั่นเองนะครับว่าทำไม ID ผมถึงเป็น C ประมาณนี้นั่นเองครับต่อไปครับอีกอันนึงที่หลายคนมองข้ามและหลายคนเนี่ยไม่เคยคิดถึงมันเลยนะครับก็คือระบบการรวมนั่นเองครับในการรวมใน1เดือนเนี่ยมันจะได้ประมาณนี้นะครับ การรวมเนี่ยถ้ามันจะมีเป็นหายากกับตำนานเนาะถ้าเป็นตำนานเนี่ยก็จะมีพวก5ดาว5ดาวเนี่ยอย่าง ID 1เนี่ยมันจะรวมบิกิตทุกเดือนนะครับผมเกมนี้เปิดมาประมาณเดือนแรกเนี่ยไม่นับนะทุกคนเดือนแรกเนี่ยมันหาทรัพยากรได้ยากมากเนาะก่อนที่เราจะฟาร์มได้อะไรต่างๆได้มันเหนื่อยมากผมเพิ่งมา craft บิกิตเนี่ยตอนที่ช่วงประมาณตอนแถวเดือนที่2เดือนที่2เนี่ยผมจะเปิดหมากรุกเซน่ากับตัวของแบบการรวมนะครับผมถึงได้บิกิต C2 เนาะซึ่งในตัวของรอบนี้นะครับผมในเดือนนี้นะครับผมก็ต้องการบิกิต C3 C4 นะครับเพราะว่าเปิดหมากรุกเซน่าด้วยแล้วก็จะรวมเนาะเดือนนี้ผมยังไม่รวมใช่ไหมครับก็ต้องการตัวของบิกิตนะครับให้มันเป็นตัวของแบบสักประมาณแถวๆ C6 นะฮะ อันนี้ผมก็จะรวมบิกิตอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นพวกตัวละครอย่างเป็นแบบพวกเซอินนะครับผมเอสปาด้าอย่างปาร์คาวเนี่ยผมรวมแทบทุกเดือนตั้งแต่เดือนแรกๆเนี่ยผมก็รวมแล้วนั่นเองครับอันไหนที่ยังไม่จำเป็นผมรวมเลยนะครับผมอันไหนที่แบบอย่างพวกเนียเงี้ยซีช่วงแรกผมแซบไปหมดเลยนะฮะก็จะมีอย่างพวกเซอินเอสปาด้าแล้วก็ปาสคาวนะครับผมสี่ตัวเนี้ยนะครับรวมถึงเดซี่ด้วยเนี่ยก็เริ่มมามีการแบบ craft ช่วงหลังๆคือไอตัวละครที่มันเป็นพื้นหลังสีส้มอ่ะผมว่าเพื่อนๆหาได้ไม่ยากมากแม้ขนาดผมเป็นคนที่ดวงซวยในเรื่องการฟาร์มอย่างเงี้ยผมก็เปิด scroll ที่เกมแจกมาอะไรต่างๆแจกมาเนี่ยมันก็สามารถที่จะเอามาอัพซีได้สบายๆมากแต่ว่าในทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้น้ำหนัก ตัวไหนอะในการอัพ C นะครับผมสมมติเราอยากให้ตัวของแบบปาร์คคาผมเป็น C6 ก่อนเนี้ยผมก็จะเอาทรัพยากรทั้งหมดนะครับที่มันเป็นตัวของแบบดาว พื้นหลังสีส้มอย่างเงี้ยครับ <coughs> พื้นหลังสีส้มที่ไม่ได้จำเป็นในช่วงนั้นนะครับผมก็จะเอามาแลกก่อนเอามาแลกตัวของพี่ปาร์ตก่อนเอามาแลกตัวของเอสปาด้าก่อนเอามาแลกพวกซีอินก่อนนะครับเป็นต้นนะฮะดังนั้นไอ้ตัวละครพวกนี้ผมก็เลยจะมีการอัพ C ขึ้นมาแบบก้าวกระโดดนั่นเองครับก็จะเน้นตัวละครที่ได้ใช้งานก่อนตัวไหนที่ผมเปิดได้แล้วมันเป็นตัวของสีดาวพื้นหลังสีส้มเงี้ยแล้วมันไม่ได้ใช้งานขนาดนั้นผมก็จะแบบเอามารวมนั่นเองนะครับนี่คือเทคนิคอีกเทคนิคนึงที่หลายคนมองข้ามนะครับแล้วก็ ใบเลือกตัวของแบบ สีดาวนะครับผมอันนี้ก็จะใช้ตัวพื้นหลังสีม่วง10ตัวละครนะครับผมในการที่จะได้การ์ดนี้มานะครับ1ใบซึ่งไอตัวของการ์ดนี้นะครับมันจะมีโอกาสออกที่เป็นตัวของ5ดาวด้วยแล้วก็เป็นตัวของแบบ4ดาวด้วยอย่างเดือนเนี้ยผมได้ตัวของแบบเมลคีไปเมลคีผมเพิ่ง C2 เนาะจากตัวนี้แหละนะครับผมแล้วก็เดือนแรกเนี่ยผมได้ถ้าจะไม่ผิดน่าจะได้เป็นลุกหรือเป็นอะไรนี่แหละที่เป็น4ดาวนะครับผมก็เอามาแซบต่อได้นั่นเองครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมแนะนำให้เพื่อนๆรวมด้วยนะครับเพราะมันสำคัญมากนั่นเองนะครับ ต่อไปอีกระบบหนึ่งนะครับผมที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะได้ตัวของแบบพวกตัวละครพื้นหลังสีส้มก็คือจากการฟาร์มทั่วๆไปเนี่ยนะครับผมแต่ว่าตั้งแต่ฟาร์มมาเลยนะผมเพิ่งได้ตัวพื้นหลังสีส้มแค่ครั้งเดียวก็คือยอนฮีนะครับได้แค่ยอนฮีแค่ตัวเดียวเลยครับที่เหลือผมไม่เคยได้อีกเลยนะครับผมยอนฮีได้ตัวเดียวผมก็อัพเป็น C1 นั่นแหละนะครับทุกคนนะประมาณนี้ต่อไปครับก็คือจากการผสมนั่นเองฮะจากการผสมตรงนี้นะครับผม คือปัจจุบันเนี่ยถ้าใครที่เป็น ID สายฟรีประมาณนึงเพื่อนๆก็จะรู้ว่าเอ้ยการที่เราผสมเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่เราจะได้ตัวละครเพิ่มขึ้นนะเรามาดูอัตราผสมกันนะครับ ถ้าเอา1ดาวผสมกันมันก็จะออกเป็น2ดาวแบบนี้ถ้าเอา2ดาวผสมกันมันก็จะออกเป็น3ดาวนะครับโอกาสออกก็จะมีเนาะถ้าเอาตัวของ3ดาวผสมกับ3ดาวนะครับมันก็จะมีการออกที่จะเป็นตัวของแบบ เฟสพวกนี้นะครับแบบ5ดาวแล้วก็อาจจะเฟสเป็นพวก4ดาวเงี้ย คือแค่เราเอา3ดาวกับ3ดาวผสมกันขึ้นเป็น4ดาวก็ได้แล้วนั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วก็พวก4ดาวผสมกันนะครับก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหม5ดาวผสมกันก็จะได้เป็นประมาณนี้นั่นเองครับส่วนมากนะครับ ID ของวันนะครับมันก็จะใช้ผสมเนี่ย3ดาวกับ3ดาวนะฮะคือผมอ่ะจะไม่เอาแบบพวก4ดาวเลยนะครับเพราะว่าทรัพยากรเราไม่พอเราก็จะเน้นจากการเอา3ดาว3ดาวผสมกันนะครับค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้3ดาวผสมกันเป็น4ดาว4ดาวผสมกันเป็น5ดาวอะไรเงี้ยค่อยๆ active แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับถามว่าเปลืองไหมเปลืองมาก เปลืองเงินเปลืองทรัพยากรเปลืองมากแต่ว่ามันต้องทำเพื่อนๆไม่งั้น ID ของเราก็จะอาจจะโตช้าหรืออาจจะไม่มีตัวละครในการฟาร์มเลยครับผมแต่ปัจจุบัน ID ของวันเนี่ยไม่ค่อยขาดแคลนตัวละครฟาร์มสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอย่าง ID วันอะมันจะใช้ตัวละครแบบที่มันเป็นสัตว์เลี้ยงอะที่จะมีการเพิ่มการ drop พวกตัวละครมานั่นเองนะครับก็เลยจะไม่ค่อยขาดแคลนสักเท่าไหร่นะ เนี่ยผสมแบบนี้ไปบางครั้งเนี่ยเราก็จะได้ตัวแบบพวกสีส้มบางครั้งตัวเราก็อาจจะไม่ได้เลยนั่นเองครับแต่ผมดวงซวยมากนั่นเองครับอ่ะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเกมตอนเนี้ยมันมีการแจกเยอะมากเพื่อจากการแจกโค้ดการแจกอะไรต่างๆเนี่ยมันแจกเยอะมากพอมันแจกเยอะเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็สามารถเปิดหาตัวละครที่เราต้องการได้นั่นเองครับแต่ว่าส่วนมากผมจะไม่ค่อยเอาเพชรเนี่ยเอาเพชรตรงนี้ครับมาเปิดหาตัวละครสักเท่าไหร่ผมรู้สึกว่ามันเปลืองนะครับผมอ่ะผมจะเปิดหาตัวละครก็ต่อเมื่อมันมีตู้ rate มานั่นเองครับผมอ่ะถ้ามีตู้ rate มาผมถึงจะเปิดนะถ้าไม่มีตู้ rate ผมก็ไม่เปิดนะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะ แต่ถ้าเป็นการ์ดแบบเนี้ย ถ้าเป็นตัวแบบเนี้ยที่ทางเกมเขาแจกมาหรือที่เราสะสมได้มาอะไรเงี้ยแล้วผมก็จะเปิดผมจะไม่ดองเลยเว้ยคือผมยึดสโลแกนว่าเปิดวันนี้ได้ใช้วันนี้นะครับผมอ่ะใบเดียวผมก็เปิดอ่ะทุกคนคือแบบบางครั้งเนี่ยใบเดียวผมก็ได้ตัวดีๆมาก็มีเยอะเหมือนกันนะครับผมอ่ะประมาณนี้ก็สายฟรีครับผม <laughs> เป็น ID สายฟรีแบบ 100% เลยเพียงแค่ว่าเราจัดสรรทรัพยากรเราขยันมากๆในการทำคอนเทนต์เกมแทบจะทุกคอนเทนต์เลยเราก็จะได้ C มาประมาณนี้อันนี้เป็นเคสของคนที่ดวงซวยมากๆนะทุกคนนะคือ ผมขยันขนาดนี้ผมยังได้แค่นี้เลยอย่างตัวของเจฟเนี่ยทำไมผมถึงยังอัพ C เพราะว่าเจฟเนี่ยผมต้องการที่จะดันให้มันไปถึงประมาณ C2 นะครับเพราะว่ามันจะได้การความเคลื่อนไหวต่อเนื่อง3 turn ด้วยนะครับแล้วก็มันเก่งมากเนาะอย่างสไปซ์นะครับผมอ่ะสไปซ์ถ้าเป็น C2 มันมีอำนาจอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าตัวพวกเนี้ยมันมีโอกาสที่จะได้ใช้งานสูงนะครับอ่ะอย่างตัวละครบางตัวนะครับผมที่ผมได้มาอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะแล้วเราไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยผมก็จะเหมือนคล้ายๆกับว่าเอาไปรวมนะครับอ่ะอย่างนี้ตอนนี้ซิเวต้าผม C2 แล้วนะครับคาม่าไม่ค่อยได้ใช้เนาะอ่ะผมก็จะมีแทโอซิเวต้าอย่างเงี้ยครับถ้าตัวไหนที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยการใช้งานตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้เยอะมากเนี่ยผมก็เหมือนคล้ายๆกับว่าจะเอามารวมก่อนนั่นเองนะครับผมอ่ะนี่คือ นี่คือวิธีการบริหารทรัพยากรแบบตัวของกีกี้ของวันนั่นเองครับว่าเป็นยังไงบ้างทำไมถึงจะได้ตัวละคร5ดาว6ดาวมา แล้วก็ตู้เมลคีผมจะไม่เล่นเลยนั่นเองครับ ทีนี้หลายคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยไอตัวของพวกตัวละครพวกนี้นะครับที่มันเป็น6ดาวที่มันเปลืองๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปห้องทดลองเมลคีได้นี่ แต่ผมขอเตือนก่อนเลยนะครับว่ามันเปลืองมากๆนะครับผมอ่ะสมมติ <coughs> ติดต่างแล้วกันติดต่างผมใช้ นี่ประมาณนี้อ่ะ ผมใช้ไปปั๊บเนี่ยไอ้พวกเนี้ยผมใส่ไปปั๊บเนี่ยคุณต้องใช้เงิน 300,000เนี่ยในการหาเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือไอ้ตัวของระดับเนี่ยดูเปอร์เซ็นต์ที่มันออกดิมันออกน้อยมากทุกคนเห็นไหมเนี่ยมันออกน้อยมาก แล้วเปอร์เซ็นต์ที่มันจะออกแบบไปตัวพวกพื้นหลังสีม่วงเนี่ยมันเยอะมากนะผมอ่ะอันนี้ผมจะทำเป็น case study ให้ดูสักเคสหนึ่งละกันนะครับเพื่อนๆมีคนถามมาเนาะเออนี่ผมก็จะใช้ให้ดูนะครับนี่300,000ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมแล้วเราก็ต้องทายอีกครั้งนะครับผมอ่ะนี่ทายอีกครั้ง ทิปเนี่ยก็เสียไปอีก 300,000เนี่ยเห็นไหมทายแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะได้ตัวละครพื้นสีส้มมามันไม่คุ้มกันเลยทุกคนเห็นไหมเอออย่างเงี้ยทายไปเรื่อยๆหมดเงินไวมากนะแป๊บเดียวเงินไหลแล้วเออ เนี่ยได้อลิสมาเนี่ยสมมติอลิสผมต้องการผมอยากได้ ผมก็กด เอาอลิสมาก็ได้ครับผมอ่ะทดลองเมลคีปุ๊บกดไป ตัวละครทั้งหมดจะหายไปนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่จะได้อลิสมาอ่ะประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมอ่ะก็อันนี้ผมสมมติผมตกลงไปแล้วกันนะครับผมอ่ะอยากให้เห็นภาพง่ายๆมาปึ๊บ นี่ไหมก็ประมาณนี้ครับมันเกลือมากเนี่ยได้โจ๊กเกอร์ใช่ไหมถามว่ามันมีความคุ้มค่าไหมสำหรับผมคือไม่เลยนั่นเองนะครับผมอ่ะอันเนี้ยถ้าไม่ทำคลิปผมไม่เล่นให้ดูแน่ๆครับเห็นไหมเงินแป๊บเดียวผมหายไปประมาณ 2M แล้วนะครับซึ่งมันไม่มีความคุ้มค่าอะไรเลยนั่นเองนะฮะก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวละครที่เป็นแบบพวกสีส้มไปดีกว่านะครับแต่ว่าใครที่เงินเยอะอยากจะละลายไอ้ตัวพวกนี้นะครับผมคุณก็สามารถที่จะมาใช้พวกนี้ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ เขาเรียกว่าละลายตัวละคร6ดาวนะแต่ว่าไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะครับเหมือนคุณเอา6ดาว5ตัวไปแลก6ดาว1ตัวเออผมว่ามันไม่ค่อย work นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะก็มาตอบคำถามให้แล้วนะครับ